เป็นภาพข่าวบางส่วนที่ไม่ได้ออกสื่อนะคะในวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีโดยเสด็จเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2564 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งพระองค์ได้พระราชดำเนินไป นมัสการสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ประยุทธ์ประยุตโตนะคะ ซึ่งท่านก็ทรงได้นั่งสนทนาธรรมกับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์และพระเทพพัชรยานมุนีนะคะ ณ สำนักสหปฏิบัติเขื่อนห้วยกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นการส่วนพระองค์นะคะ ก็เป็นภาพที่เพิ่งจะได้เผยแพร่ออกมานะคะ แอดก็ได้นำมาให้ท่านผู้ชม ที่รักท่านได้ชื่นชมนะคะ ก็เป็นภาพที่น่าปลาบปลื้มมากๆเลยนะคะ ทั้งนี้ในวันเดียวกันนั้นก็ได้มีราษฎรมาเฝ้ารอทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และท่านก็ได้ทรงพระราชทานสิ่งของแก่ผู้มาเข้าเฝ้า พระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความปลาบปลื้มปิติแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ